ดวงรายปักษ์สำหรับผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 8 Intro มา ยินดีต้อนรับนะครับคุณ 8 ทุกท่านนี่คือดวงรายปักษ์สำหรับผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 8 นั่นเองเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเป็นเพียงแค่ว่าเพื่อให้คุณใช้ในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ใช้สติในการรับชมและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับเราย้อนกลับไป 15 วันก่อนนะครับคุณ 8 เจออะไรมาบ้างคุณ 8 นะครับเรียกได้ว่าเหนื่อยกายค่อนข้างจะต้องทำไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นู่นหลากหลายอย่างมีเรื่องให้รับผิดชอบเยอะๆหรือว่ามีสิ่งที่จะต้องดูแลไอ้สิ่งนั้นแหละครับมันทำให้คุณ 8 ค่อนข้างเหนื่อยแค่เหนื่อยกายแต่ลึกๆเนื้อแท้จริงๆแล้วนั้นคุณ 8 ค่อนข้างที่จะมีความสุข happy สบายๆหรืออาจจะไม่ได้มีความสุขหรอกแต่ว่ามันก็สบายๆไม่ได้เหนื่อยใจเท่านั้นเองละครับมันไปได้เรื่อยๆมันมีความสุขกับการที่เราได้ทำเพียงแต่ว่าแรงกายแรงใจเรียกได้ว่าอ่อนล้าอ่อนเพลียกันเลยทีเดียวเอาละฮะหลังจากนั้นเรามาดูนะครับตั้งแต่วันที่ 5 จนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 คุณ 8 จะเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นด้วยการงานนะครับการงานของคุณ 8 ในช่วงนี้เรียกได้ว่าเหนื่อยมากๆปัญหาทุกอย่างค่อนข้างจะเยอะจนทำให้ปวดหัวขอให้คุณ 8 นะครับมีสติสัมปชัญญะเยอะๆดูแลดีๆนะจ๊ะการงานทั้งหลายเนี่ยมันจะเกิดปัญหาง่ายๆอย่าประมาทตรวจเช็คตรวจสอบดีๆเลยแล้วปัญหานั้นมันไม่ได้จบง่ายๆมันดูเหมือนกลายเป็นเรื่องใหญ่ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นดูแลดีๆนะครับต่อจากการงานเรามาต่อด้วยพ่อค้าแม่ขายการค้าขายของคุณ 8 ทั้งหลายนะครับ ในช่วงนี้ของคุณ 8 เนี่ยเรียกได้ว่าเงียบเงียบขายไม่ค่อยได้เลยถึงได้ก็นิดๆหน่อยๆ 2-3 วัน 3-4 วันโอ้โหกว่าจะได้รายได้ยอดขายที่เพิ่มขึ้นเล่นเอาเหงื่อตกกันเลยทีเดียวปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ในการขายหรือสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่มันดูเป็นอุปสรรคไปหมดมันดูเหมือนถูกตีกรอบถูกจำกัดจนคุณทำอะไรมากไม่ได้ขอให้ระวังในตรงนี้ดีๆทำใจนะจ๊ะแก้ไขอะไรยากเหลือเกินได้แต่ทำใจและหาลู่ทางใหม่ๆมองสิ่งใหม่ๆไอ้สิ่งใหม่ๆที่เราจะไปมันก็ลำบากสักหน่อยเพราะเราไม่เคยไม่คุ้นชินแต่ขอให้เชื่อว่าสิ่งที่เราทำหรือเราศึกษาอยู่มันจะทำให้คุณขายได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับต่อจากค้าขายของคุณ 8 เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินช่วงนี้นะครับของคุณ 8 เรียกได้ว่ามี 2 เรื่องสำคัญเรื่องที่ 1 ก็คือรายจ่ายค่อนข้างจะสูงสูงมากสูงปรี๊ดเลยล่ะครับสูงเยอะมากๆทำให้อะไรที่มันไม่คิดว่าจะจ่ายมันก็กลับจะต้องจ่ายมันจะต้องหาจ่ายมันจะต้องจ่ายไปมันทำให้เหนื่อยหน่ายเหน็ดเหนื่อยแบบพอสมควรเลยเรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องรายได้ที่มันดูลดลงดูน้อยลงอะไรที่มันเคยได้ประจำหรือเคยได้เท่าเดิมเดือนนี้อาจจะลดลงหรือน้อยลงทำให้ปัญหาทุกอย่างมีผลกระทบเป็นโดมิโนไปนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำไว้นิดนึงว่าจะใช้จ่ายอะไรสำหรับคุณ 8 เบาๆเงียบๆเข้าไว้ตระหนี่เยอะๆเก็บเยอะๆแล้วจะดีในอนาคตครับต่อจากการเงินและโชคลาภเราเป็นอย่างไร โชคลาภมาจากการเงิน การเงินมาจากการงานหรือค้าขาย เพราะฉะนั้นแล้วมันลิงก์กันนะครับ มันเป็นเหมือนโดมิโนยังไม่เห็นแปลวเลยละครับ ในช่วงนี้เรียกได้ว่าโชคลาภยังไม่เห็น โชคลาภยังไม่มี โชคลาภยังไม่มาเท่านั้นเองละครับ อย่าเพิ่งสนใจ อย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งเสี่ยงในช่วงนี้ดีกว่าเจ็บตัวเปล่าๆนะครับ ต่อจากเรื่องโชคลาภเรามาดูในเรื่องของความรักของคนโสดกันบ้าง ความรักของคนโสดนะครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้ ทำอะไรมันก็เบื่อหน่ายไปหมด ทำอะไรมันก็เซ็งไปหมด ต่อให้ มีคนที่ดูอยู่มันก็รู้สึกเบื่อหน่าย มันรู้สึกเซ็ง มันรู้สึกไม่เอาและไม่อยากมีคู่ อยากอยู่แบบโสดๆไปแล้ว เบื่อเหลือเกินในลักษณะแบบนั้นนะครับ แล้วเรามาดูความรักของคนมีคู่บ้างเช่นกันครับ มันจะมีปัญหาระหว่างการทำให้เบื่อหน่ายระหว่างกันมากๆ ระวังเยอะๆเลยในเรื่องของการทะเลาะหรือมีปากเสียงกันนะครับ ระวังเยอะๆเลยจ้า ต่อจากเรื่องความรักเรามาดูสุขภาพนะครับ สุขภาพในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะตกในเรื่องของความคิดความเครียด ปัญหาในเรื่องปวดหัว ปวดคอ ปวดบ่า ปวดไหล่ หูคอจมูก เรียกได้ว่ามาหมด รวมถึงปวดท้องนะครับ ความเบื่อหน่ายอารมณ์ต่างๆ ขึ้นลงแบบอย่างไม่ยั้งเลย เพราะฉะนั้นควบคุมสติดูแลตัวเองดีๆ กินข้าวให้ตรงเวลานอนให้หลับกินให้อิ่มนอนให้หลับดีที่สุดนะครับ จะได้มีกำลังเพื่อที่จะไปต่อสู้ต่อ แล้วเรามาสรุปกันนะครับว่าในช่วง 15 วันนี้คุณ 8 เป็นอย่างไรกันบ้าง คุณ 8 จะเจอในเรื่องของเรียกได้ว่าหืดขึ้นคอ เหนื่อย เบื่อ เซ็ง เครียด เรียกว่าเหนื่อยไปหมด เบื่อไปหมด เซ็งไปหมด จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว จิตใจไม่นิ่งเอามากๆ ขอให้คุณ 8 นั้นทำใจนิ่งๆเยอะๆนะครับ วิธีแก้เคล็ดนั่นก็คือขอให้คุณ8สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิเยอะๆเลยนะครับ ทำทุกวันได้ยิ่งดี มีเวลาทำทำหน่อย นิดหน่อยก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำนะครับ เพราะจะทำให้ทุกอย่างเบาลงแน่นอนครับ คือการสวดมนต์นั่งสมาธิ และไม่ควรทิ้งไม่ควรหายเลยก็คือการทำบุญด้วยกับน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคให้กับวัด โรงพยาบาล หรือมูลนิธิต่างๆ รวมถึงค่าน้ำด้วยนะครับ ได้หมดอะไรที่เกี่ยวกับน้ำได้หมดทำให้คุณนั้นจะผ่านไปได้อย่างดีขึ้นและนิดนึงก็คือในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับ ให้เปิดไฟกลางบ้านไว้ให้สว่างสว่างส่วนหน้าบ้านให้มีน้ำเข้าไว้ สีที่เหมาะสมนะครับสำหรับคุณ8ก็ได้แก่สีเขียว เขียวแก่เขียวอ่อนได้หมดนะครับ น้ำตาล น้ำตาลแก่น้ำตาลอ่อนได้หมด แล้วแต่คุณจะเลือกเลยนะครับ รวมถึงสีดำฟ้าน้ำเงินโทนนี้ก็ได้นะจ๊ะ จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเฮงขึ้นปังขึ้น ถ้าเกิดว่าสีเหล่านี้ไม่มีก็พยายามใส่สีกลางๆเข้าไว้ เน้นย้ำนะครับว่าจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่โปรดพิจารณาด้วยตัวของท่านเองดีกว่านะครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอบคุณสำหรับการชมคลิปนี้ทั้งหมด ขอให้คุณ8มีความสุขกับการดำเนินชีวิต แล้วก็แฮปปี้ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ happy ง่ายๆกับการให้กำลังใจดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับ เพียงกด Subscribe หรือติดตาม กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงกดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะครับ แล้วฝากเนื้อฝากตัวกับเพจตัวน้อยๆ ดูดวงโหราปัณยิ้ม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปขอบคุณครับ